สวัสดีครับร้านสาวน้อยบิ๊กไบค์ครับผมวันนี้มาดูเจ้าฟีโน่นะครับผม มาใหม่นะครับคันนี้ภาษี 62 ครับ ขาดครับแต่ยังไม่เกินครับ สภาพเดิมๆครับผม โดยรวมถือว่าสวยเลยครับ ทีเดียวติดนะครับผม ไม่ดังไม่ควันครับ รถเครื่องเย็นนะครับผม ชาร์จ ไฟเลี้ยวติดนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายติด ขวาติดครับ โอเคครับระบบติดครบนะครับผม สนใจมาดูรถได้นะครับอยู่สมุทรปราการครับบางพลีครับผม มงไม้ติดครบนะครับ วัดบางพลีใหญ่กลางนะครับผม location และพิกัด search มาได้เลยครับ